ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
นอกเหนือจากเจียงวู่เฉิงหลอดทรนงและหลอดดาบเหล็กขุนนางจำนวนมากของค่ายมาควิสเปียวเสวียต่างปลดปล่อยออร่าที่ทรงพลังนำโดยหลอดหยวนทมินพวกเขาพุ่งเข้าหาหุ่นเชิดนักสู้ในเวลาเดียวกัน หลอดหลายคนของค่ายมาควิสชางเย่ก็ได้รับผลเช่นกันด้วยเสียงที่ดังอึกกระทึกหลอดแห่งหมู่เกราะใช้ออกด้วยค่ายกลทั้งสองหลังจากนั้นหลอดที่ถูกนำโดยหลอดปีศาจวิญญาณก็เริ่มต่อสู้เช่นกัน หลอดจากทั้งสองฝ่ายเริ่มต่อสู้หลอดทั้งหมดต่างสงบศึกและมุ่งเน้นความสนใจไปยังหุ่นเชิดนักสู้พวกเขามีข้อตกลงร่วมกันพวกเขาจะร่วมมือกันเพื่อฆ่าหุ่นเชิดนักสู้ก่อนที่จะสู้กันเพื่อแย่งชิงแหวนมิติทั้งสี่หลอดและหุ่นเชิดปะทะกันอย่างต่อเนื่องเสียงการปะทะที่น่ากลัวดังกึกก้องไปทั่วพระราชวังมันเป็นเวลาเพียงชั่วครู่แต่ก็เกิดทำลายล้างครั้งใหญ่ท้ายที่สุดแม้ว่าจะมีหุ่นเชิดจำนวนมากและรูปแบบการต่อสู้ของพวกมันค่อนข้างจะทรงพลังแต่พวกมันไม่รู้วิธีต่อสู้ร่วมกันเป็นผลให้พวกมันไม่สามารถใช้ประโยชน์จากพลังของพวกมันได้ในทางกลับกันหลอดจากทั้งสองค่ายต่างก็ได้รับการสนับสนุนจากอาณาเขตของเจียงวู่เฉิงและได้รับการสนับสนุนโดยค่ายกลของหลอดหมู่เกาะแม้ว่าความสามารถในการต่อสู้ของพวกเขาจะด้อยกว่าหุ่นเชิดนักสู้แต่พวกเขาก็สามารถใช้กลยุทธ์ในการต่อสู้ที่แตกต่างกันเพื่อให้เหนือกว่าหุ่นเชิดนักสู้มันใช้เวลาไม่นานสำหรับหลอดบางคนที่จะเอาชนะหุ่นเชิดนักสู้นอกจากเหนือจากหลอดของทั้งสองฝ่ายยังมีหลอดคนอื่นๆในเขตพื้นที่ภายในพวกเขารีบไปยังที่แห่งนั้นเพื่อให้การสนับสนุนเมื่อพวกเขารู้สึกถึงพระราชวังที่เต็มไปด้วยออร่าอันทรงพลังทุกอย่างดูเหมือนจะย่ำแย่สำหรับหุ่นเชิดนักสู้เนื่องจากหลอดจำนวนมากได้มาถึงวังและเข้าร่วมการต่อสู้มันใช้เวลาไม่นานนักที่ครึ่งหนึ่งของหุ่นเชิดนักสู้จะถูกฆ่าและจำนวนลดลงอย่างมากตามที่ตั้งใจไว้ไม่มีหุ่นเชิดนักสู้เกราะม่วงทองตัวใดที่ถูกทำลายนั่นเป็นเพราะแหวนมิตินั้นอยู่ที่มือของพวกมัน หากพวกมันถูกทำลายมันจะส่งผลให้เกิดการต่อสู้ระหว่างทั้งสองค่ายทันที เหล่าหลอดต้องการที่จะเอาชนะหุ่นเชิดนักสู้เกราะทองก่อนจากนั้นค่อยต่อสู้เพื่อแย่งชิงแหวนมิติ นี่เป็นแผนที่ชัดเจนความตั้งใจของหลอดหมู่เกราะยังไม่ปรากฏเป็นที่ชัดเจน แต่เขาได้ต่อสู้กับหุ่นเชิดนักสู้เกราะทองอยู่ใกล้กับหลอดปีศาจวิญญาณเมื่อเขาสังเกตเห็นว่าหุ่นเชิดนักสู้เกราะทองเหลือเพียงไม่กี่ตัว เขาก็เหล่มองหลอดปีศาจวิญญาณ หลอดปีศาจวิญญาณถึงเวลาแล้ว หลอดปีศาจวิญญาณจ้องไปที่เขา นางเข้าใจในความหมายของหลอดหมู่เกาะและจ้องมองไปยังเจียงวู่เฉิง อาณาเขตของเจียงวู่เฉิงนั้นทรงพลังและเป็นเหตุผลเดียวที่พวกเขาสามารถเอาชนะและฆ่าหุ่นเชิดนักสู้เกราะทองได้อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามเมื่อถึงเวลาที่ทั้งสองฝ่ายจะสู้กันเพื่อแหวนมิติทั้งสี่วง เจียงวู่เฉิงจะกลายเป็นดั่งหนามทิ่มแทงค่ายมาควิสชางเย่ หากให้เปรียบเทียบเจียงวู่เฉิงจะเป็นเหมือนดั่งกระดูกที่ติดอยู่ในลำคอหากพวกเขาไม่สามารถกำจัดกระดูกชิ้นนี้ได้ ค่ายมาควิสชางเย่จะต้องทนทุกข์ทรมาน โดยไม่ลังเลหลอดปีศาจวิญญาณส่งหุ่นเชิดนักสู้เกราะม่วงทองที่นางสู้อยู่ให้ลอยไปทางเจียงวู่เฉิงอย่างแนบเนียนในเวลาเดียวกันนั้นหลอดหมู่เกาะก็ดูเหมือนจะเอนไปทางเจียงวู่เฉิงอย่างจงใจ เจียงวู่เฉิงอยู่นอกสนามรบเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการต่อสู้และมุ่งเน้นไปยังการใช้ทักษะอาณาเขตของเขาในการกดดันหุ่นเชิดนักสู้นอกจากนี้หลอดดาบเหล็กและหลอดทรนงยืนอยู่ตรงหน้าเขา หุ่นเชิดเกราะทองทั้งหมดเกือบจะพ่ายแพ้แล้ว หลอดดาบเหล็กกล่าวพร้อมรอยยิ้ม พวกมันไม่รู้ว่าจะร่วมมือกันอย่างไร เห็นได้ชัดว่าพวกมันไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นศัตรูของหลอดมนุษย์ยิ่งไปกว่านั้นเรายังมีอาณาเขตของสหายน้อยนักดาบเมื่อมองไปที่เจียงวู่เฉิง หลอดทรนงก็กล่าวด้วยความชื่นชม อาณาเขตของนักดาบคือความอิจฉาของพวกเรา ข้ายินดีที่ได้ท่านทั้งสองหลอดชั้นสูงมาเป็นผู้พิทักษ์ของข้า เจียงวู่เฉิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ตอนนั้นเอง เกิดอะไรขึ้น การแสดงออกของเจียงวู่เฉิงมืดมน หลอดดาบเหล็กและหลอดทรนนทั้งคู่ต่างรู้สึกถึงอันตรายเช่นกัน ทันใดนั้นร่างที่น่ากลัวปรากฏขึ้นข้างๆเจียงวู่เฉิงทันที เจียงวู่เฉิงถูกปกคลุมด้วยจิตสังหารที่น่ากลัว หลอดปีศาจวิญญาณ หลอดดาบเหล็กและหลอดทรนงจดจำหลอดปีศาจวิญญาณได้ทันทีและตระหนักถึงวัตถุประสงค์ของนางอีกด้วยเจ้าต้องการที่จะฆ่านักดาบ หลอดดาบเหล็กตะโกน เขาโบกแขนเสื้อและปล่อยคลื่นที่มองไม่เห็นออกไป หลอดทรนงถือหอกสีม่วงยาวในมือของเขา แต่นี่เป็นเพียงอาวุธวิเศษชั้นหนึ่งมันไม่มีประโยชน์เท่ากับอาวุธเต๋าที่เขาเคยครอบครอง เจ้าทั้งสองไม่สามารถขวางข้าได้ ออกไปให้พ้นหน้าข้าซะ ด้วยเสียงที่เย็นเยือกหลอดปีศาจวิญญาณเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าฟันกระบี่สีแดงเลือดฟันเข้าหาพวกเขาอย่างรุนแรง มันดูเหมือนสายรุ้งที่โค้งอยู่บนท้องฟ้า หลอดดาบเหล็กและหลอดทรนงได้พยายามอย่างเต็มที่ที่จะปัดป้อง อย่างไรก็ตามหลอดทรนงเป็นเพียงหลอดชั้นสูงเท่านั้นก่อนหน้านี้เขาสามารถเขาสามารถต่อสู้กับหลอดปีศาจวิญญาณได้เพราะเขามีอาวุธเต๋า หากปราศจากมันในตอนนี้มันเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะต่อต้านนาง มันเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะหยุดยั้งหลอดปีศาจวิญญาณซึ่งเป็นหลอดชั้นสูงสุดเสียงปะทะดังขึ้นตามมาด้วยหลอดดาบเหล็กและหลอดทรนงที่ถูกโจมตีและถูกเหวี่ยงไปด้านข้าง หลอดปีศาจวิญญาณหยุดชั่วครู่หนึ่งจากนั้นก็รีบพุ่งไปหาเจียงวู่เฉิง เจียงวู่เฉิงใช้ประโยชน์จากการหยุดชะงักของหลอดปีศาจวิญญาณเพื่อดึงดาบสะบั้นชีพออกมา ร่างของเขากลายเป็นภาพติดตาและถอยหนี ในขณะที่เจียงวู่เฉิงถอยหนีเขาจ้องไปยังหลอดปีศาจวิญญาณในทันทีเจียงวู่เฉิงรู้สึกเย็นวาบเขาหันหัวของเขาและค้นพบว่ามีใครบางคนอยู่ด้านหลังของเขาบุคคลนั้นคือหลอดหมู่เกาะหลอดหมู่เกาะตระหนักได้ถึงจุดมุ่งหมายของเจียงวู่เฉิง มันทำให้เขายิ้มขึ้นหลอดหมู่เกาะยื่นมือออกมาอย่างช้าๆและแสงสีเงินก็ส่องเข้าหาเจียงวู่เฉิง นั่นมันอะไร เจียงวู่เฉิงรู้สึกตกใจ ในไม่ช้าเขาก็สามารถมองเห็นมันได้อย่างชัดเจน แสงสีเงินนั้นคือลูกปัดสายฟ้าเก้าสวรรค์ หลอดดาบเหล็กและหลอดทรนงต่างมองเห็นลูกปัดสีเงินและการแสดงออกของพวกเขาก็เปลี่ยนไปอย่างมากสายฟ้าเก้าสวรรค์เป็นสายฟ้าชนิดหนึ่ง พลังของมันนั้นยิ่งใหญ่กว่าสายฟ้าสวรรค์สีม่วง สายฟ้าเก้าสวรรค์นั้นมีความรุนแรงเป็นพิเศษ โดยปกติแล้วระเบิดเพียงครั้งเดียวก็ทำลายร่างของหลอดริเริ่มได้การหลอมให้สายฟ้าเก้าสวรรค์เป็นลูกปัดเพื่อรวบรวมพลัง มันจะส่งผลให้เกิดทำลายล้างครั้งยิ่งใหญ่ เจียงวู่เฉิงเคยใช้ประโยชน์จากระเบิดปีศาจครั้งหนึ่งในทวีปหนานหยาง ในเวลานั้นเขาได้คเกล่าสายฟ้าเพื่อให้พลังของมันสามารถระเบิดออกมาได้ทันที อย่างไรก็ตามพลังของระเบิดปีศาจนั้นสามารถเทียบไม่ได้กับสายฟ้าเก้าสวรรค์ มันคือสายฟ้าเก้าสวรรค์ หลอดไม่กี่คนของทั้งสองค่ายที่อยู่ใกล้เคียงก็สังเกตเห็นเช่นกัน เมื่อพวกเขาตระหนักว่าหลอดหมู่เกาะได้ขว้างสายฟ้าเก้าสวรรค์ออกไป พวกเขาต่างก็หวาดกลัวและเป็นกังวลแทนเจียงวู่เฉิง การระเบิดของลูกปัดสายฟ้าเก้าสวรรค์ที่อยู่ถัดจากหลอดชั้นสูงจะสามารถฆ่าเขาได้อย่างง่ายดาย แม้แต่หลอดชั้นสูงสุดก็จะได้ระบาดเจ็บสาหัสเว้นแต่ร่างกายของเขาจะเทียบเท่ากับหลอดหยวนทมิน อย่างไรก็ตามเจียงวู่เฉิงอยู่เพียงขอบเขตนักบุญ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะรอดชีวิตจากสายฟ้าเก้าสวรรค์ เจ้าหนูเจ้าอยู่เพียงขอบเขตนักบุญเท่านั้น เจ้าควรจะรู้สึกโชคดีที่ถูกสังหารโดยลูกปัดสายฟ้าเก้าสวรรค์ ลอรืดหมู่เกาะยิ้มอย่างเย็นชาดูเหมือนว่าเขากำลังนึกถึงภาพการตายของเจียงวู่เฉิงที่โดนสายฟ้าก้าวสวรรค์การเคลื่อนไหวของหลอดแห่งหมู่เกาะนั้นไม่เป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดค่ายมาควิสเปียวเสวียรู้ดีว่าค่ายมาควิสชางเย่จะหาโอกาสจู่โจมเจียงวู่เฉิงนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมหลอดหยวนทมินหลอดดาบเหล็กและหลอดทรนงจึงร่วมมือกันปกป้องเขา อย่างไรก็ตามไม่ใครคาดว่าค่ายมาควิสชางเย่จะเจ้าเล่ห์เช่นนี้และเหลี่ยมนี้ทำงานได้อย่างดีหลอดปีศาจวิญญาณบีบบังคับให้หลอดดาบเหล็กและหลอดทรนงต้องถอยหนีในระยะเวลาอันสั้นและไม่มีใครจะหยุดยั้งการทำงานของสายฟ้าเก้าสวรรค์ของหลอดหมู่เกาะได้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนเจียงวู่เฉิงไม่อาจตอบสนองได้ทันเมื่อเขาตระหนักถึงอันตรายและต้องการจะหลบหนี มันก็สายเกินไปแล้วตายไปซะหลอดหมู่เกาะคำรามสายฟ้าเก้าสวรรค์ปล่อยแสงสีเงินแพรวๆและระเบิดออกพลังอันมหาศาลได้ปะทุขึ้นในพระราชวังการระเบิดทำให้คฤหาสน์ถ้ำขนาดใหญ่เกิดเสียงอึกทึกที่น่าหวาดกลัวพลังงานที่ปล่อยออกมานั้นแข็งแกร่งพอที่จะทำให้ฆ่าหลอดชั้นสูงอย่างง่ายดายห่างจากจุดระเบิดไม่ถึงหนึ่งเมตรเจียงวู่เฉิงได้รับผลกระทบไปมากกว่าเก้าส่วนมองเห็นคลื่นตกค้างจากการระเบิดที่เกิดขึ้นจากศูนย์กลางของมันและแพร่กระจายผ่านพระราชวังมันส่งผลกระทบให้หลอดจำนวนมากต้องหลับตาลงหลังจากนั้นไม่นานพระราชวังก็สงบลงทุกคนเคลื่อนเข้ามาใกล้หลอดทั้งสองค่ายต่างมองดูสถานที่ซึ่งเจียงวู่เฉิงเคยอยู่เขาตายแล้วงั้นหรือทุกคนคิดเหมือนกันนักดาบใบหน้าของดาบเหล็กนั้นมัวหมองดูสิดูที่ทะเลโลหิตมันยังคงอยู่หลอดจากค่ายมาควิสเปียวเสวียกล่าวในทันทีทุกคนมองดูที่ทะเลโลหิตซึ่งยังคงอยู่มันยังคงปลดปล่อยออร่าออกมาซึ่งไม่ได้อ่อนแอลงแม้แต่น้อยแต่มันยังคงอยู่เกิดอะไรขึ้นที่นี่ทะเลโลหิตไม่หายไปนักดาบยังมีชีวิตอยู่เขายังไม่ตายงั้นหรือยังมีชีวิตอยู่หลอดจากทั้งสองค่ายนั้นไม่อยากจะเชื่อเขายังมีชีวิตอยู่มันเป็นไปได้หรือควันจากระเบิดหายไปและมีร่างปรากฏขึ้นทีละนิดเขาถือดาบยาวเสื้อผ้าบนลำตัวของเขาขาดวิ่นผิวของเขาคล้ำลงเล็กน้อยในขณะเดียวกันร่างกายซีกขวาของเขาช่างดึงดูดความสนใจมันดูเป็นสีแดงเล็กน้อยและมีบาดแผลเล็กๆอยู่สองสามแห่งแต่เห็นได้ชัดว่าเขาบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยมันเป็นไปได้อย่างไรหลอดหมู่เกาะตกตะลึงเป็นไปไม่ได้หลอดปีศาจวิญญาณอดไม่ได้ที่จะตะโกนหลอดทั้งหมดของค่ายทั้งสองฝั่งที่เห็นเหตุการณ์ต่างประหลาดใจ เขายังไม่ตาย เขาไม่ได้ระบาดเจ็บสาหัสมีเพียงบาดแผลเล็กน้อยที่ร่างกายซีกขวาของเขา เขาสามารถทำเช่นนี้ได้อย่างไร พลังของสายฟ้าเก้าสวรรค์นั้นรุนแรงอย่างทมาก หากข้าอยู่แทนที่เจียงวู่เฉิงแล้วข้าไม่ได้ระบาดเจ็บสาหัส มันจะทำให้ข้าสับสนเป็นอย่างมาก มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ได้ระบาดเจ็บสาหัสแต่หนุ่มน้อยคนนี้ หลอดหยวนทมินมองดูเจียงวู่เฉิงด้วยความประหลาดใจและครุ่นคิดอยู่ภายในจิตใจของเขา หรือว่าร่างกายของเขาจะแข็งแกร่งกว่าข้า เขาไม่รู้ว่าตอนที่เจียงวู่เฉิงอยู่ที่สัตว์สายฟ้าภายในคฤหาสน์ถ้ำเปยโม่ เขาได้ดูดซับสายฟ้าสวรรค์สีม่วงไปถึงสามสิบเจ็ดสาย ตอนนี้ร่างกายของเขาอยู่ในระดับเดียวกับอาวุธวิเศษระดับสองชั้นสูง ในหมู่ของหลอดทั้งหลายเจียงวู่เฉิงนั้นน่าเหลือเชื่อถึงแม้ว่าหลอดหยวนทมินจะได้รับการจัดอันดับให้เป็นอันดับหนึ่งในบรรดาหลอดทั้งสองค่าย แต่ความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาก็เพียงแค่เทียบเท่าอาวุธระดับสองเมื่อเทียบกับเจียงวู่เฉิงเขานั้นยังด้อยกว่าภายในพระราชวังหลอดจากทั้งสองค่ายตกใจจนพูดไม่ออก ในทางกลับกันสีหน้าของเจียงวู่เฉิงนั้นเย็นเยือกและเขาก็เต็มไปด้วยความโกรธแค้นภายในดวงตาที่เต็มไปด้วยความเย็นชา ลึกลงไปมีความโกรธเกรี้ยวแฝงอยู่ หลอดปีศาจวิญญาณและหลอดหมู่เกาะ เจ้าทั้งสองมีกลยุทธ์ที่ดี เสียงของเจียงวู่เฉิงกระจายไปทั่วพระราชวัง โทนเสียงเย็นเยือกเปรียบดั่งหิมะในฤดูหนาว การลอบสังหารของหลอดปีศาจวิญญาณและหลอดหมู่เกาะทำให้เจียงวู่เฉิงโกรธแค้น หลอดหมู่เกาะตอบสนอง อันที่จริง เจ้านั้นเป็นผู้ที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งสายฟ้าเก้าสวรรค์ระเบิดขึ้นใกล้ตัวเจ้า แต่มันก็ยังไม่สามารถฆ่าเจ้าได้ เจ้าหนูเจ้าโชคดีเสียจริง ข้าขอโทษที่ทำให้พวกเจ้าทั้งสองผิดหวัง เจียงวู่เฉิงกล่าว ข้ายังมีชีวิตอยู่แต่ข้าเกรงว่าพวกเจ้าจะตายในไม่ช้า เมื่อเขาพูดจบเขาก็โบกมือทันทีร่างสีแดงปรากฏขึ้นด้านข้างเขาทันที หุ่นเชิดโลหิตปรากฏตัวขึ้นเจียงวู่เฉิงหยิบอัญมณีโลหิตออกมาสิบเม็ดและในไม่ช้าพวกมันทั้งหมดก็ถูกหุ่นเชิดโลหิตกลืนกิน อัญมณีโลหิตสิบเม็ดสามารถทำให้หุ่นเชิดโลหิตระเบิดพลังได้เต็มที่หนึ่งครั้ง บรรพบุรุษดาบได้สร้างหุ่นเชิดโลหิตขึ้นมา ข้าต้องการที่จะรู้ถึงพลังที่แท้จริงของมัน ดวงตาของเขาแสดงออกอย่างรุนแรงขณะที่เจียงวู่เฉิงชี้ไปด้านหน้า หุ่นเชิดโลหิตฆ่าพวกมันทั้งสองทิ้งซะ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ